รู้หรือไม่นะครับเงินสงเคราะห์บุตรบวกเงินอุดหนุนบุตรนะครับรับถึง2ต่อรวมเงินช่วยเหลือ1,800บาทนะครับสำหรับบุตร1คนนะครับตลอด นะครับรวมนะรวม6ปีแล้วนะครับแสนแปบาทนะครับต่อบุตรคนนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าไอ้เงินส่งข้อบุรเนี่ยเรารู้กันแล้วนะครับแล้วแล้วไอ้เงินอุดหนุนบุตรนี่คืออะไระครับมีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นนะครับปูพื้นฐานกันก่อนว่าเงิน กรณีสงราะหอบุตรเนี่ยนะครับมันอยู่ในมาตาา33กับมาตาา36นะครับซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนนะครับจะได้รับเงินสงราข้อบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีนะครับเหมาจ่ายเดือนละ8 0 0บาทต่อบุตร1คนนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายยกเว้นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นนะครับมีอายุแรกเกิดจนถึง6ปีบริบูต จำนวนค่าวละไม่เกิน3คนนะครับน,นี่คือเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ของสงข้อบุตรนะครับคราวนี้เงินอุดหนุนบุตรนะครับของพอมอจอนะครับคือ,อไรก่อนอื่นนะครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับเป็นโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่รัฐนะครับจะช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้กับครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยนะครับ ไม่เกิน1000 0แบาทต่อปีนะครับเพื่อให้เด็กได้รับการช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพที่ดีช่วยให้เด็กได้รับสิทธิด้านการอยู่รอดและการพัฒนาตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือพอมเนื่งองงานที่ดูแลนะครับโครงการนี้จะจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองเป็นจํานวนเงิน600บาททุกเดือนลงทะเบียนครั้งเดียวก็ใช้สิทธิ์ได้ตลอดจนอายุ6ปีนะครับซึ่ง สิทธิ์ของพอมจเนี่ยนะครับไม่จําเป็นจะต้องอยู่ในมาตรา33หรือมาตรา39นะครับจะเป็นใครก็ได้ขอแค่มีสิทธินะครับก็คือครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อปีนะครับส่วนเงินสงเคราะห์บุตรในประกันสังคมต้องอยู่ในมาตรา33 3สานะครับแล้วก็40ในทางเลือก3นะครับซึ่ง33มสจะได้800บาทมาตรา40ทางเลือก3จะได้200บาทนะครับ หน่วยงานความรับผิดชอบนะครับจะเป็นกองทุนประกันสังคมกระทรวงแรงงานส่วนพอมจะเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดี๋ยวผมไปบอกวิธีการลงทะเบียนให้เสร็จสับไม่ต้องกลัวสิทธินะครับจำนวนบุตรที่ขอใช้นะครับสิทธิ์3คนต่อครั้งอันนี้ไม่จํากัดนะครับจะมีกี่คนก็สามารถขอได้ ผู้ปกครองของเด็กที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจากเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจํานวน600บาทนะครับสามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรจํานวน800บาทได้อีกนะครับรวมเป็น1,400บาทต่อเดือนหากมีคุณสมบัติตรงตามหน่วยงานก็คือสามารถรับได้2ต่อเลยนะใครอยู่มาตรา33นะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา3-3แล้วก็มีบุตรหลานของคุณก็สามารถยื่นได้เลยนะครับแล้วคราวนี้นะครับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ เด็กมีสัญชาติไทยพ่อแม่มีสัญชาติไทยหรือพ่อหรือแม่มีสัญชาติไทยและเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์อาศัยอยู่กับผู้ปกครองผู้ปกครองที่สามารถลงทะเบียนได้ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะเด็กแรกเกิดต้องอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยคือสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 1 0 0 0 0แบาทต่อคนต่อปีนะครับทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา33 39 40ก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนบุตรได้ด้วยนะหากได้เฉลี่ยรายได้นะครับต่อปีไม่เกินเกณฑ์และคุณสมบัติตรงตามด้านบนเนี่ยนะครับตงตามด้านบนเนี่ยนะครับแล้วรู้ได้ไงว่า,าครอบครัวเรามีรายได้เฉลี่ยไม่ถึงนะครับลองคํานวณดูนะรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนเท่ากับรายได้รวมกันของสมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดหารจํานวน สมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับนะครับสามารถมายื่นได้เลยนะครับจำนวนสมาชิกครอบครัวเด็กแรกเกิดที่นําไปคํานวณนะพร้อมแล้วก็ไปลงทะเบียนมาขอไปไปลงทะเบียนได้เลยนะครับจะมาขอสิทธิ์ย้อนหลังไม่ได้นะเพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้สิทธิ์นะครับสามารถไปลงทะเบียนขอได้นะครับไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนขอได้เลยคราวนี้เอกสาร 8เอกสารที่สําคัญนะครับก่อนจะไปถึงว่าต้องไปลงทะเบียนที่ไหนนะครับหเลยแบบคําขอลงทะเบียนดอรอ .01 นะครับแบบคาแบบรับรองสาานะของครัวเรือนดอรอ .02 บัตรประจําตัวประชาชนของผู้ครองสูติบัตรเด็กแรกเกิด5สมุดบัญชีเงินฝากหรือหมายเลขพร้อมเพย์เลขแบบประจําตัวประชาชนจะใช้รับเงินนะครับบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากเผือกเรียกธนาคารออมสินบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร6สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่1ที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์กรณีสมุดสูญหายให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่1พร้อมให้เจ้าที่สาธารณาสุขนะครับบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนาเนะครับกรณีเป็นลูกจ้างประจําหน่วยงานของรัฐแลเกกชนต้องมีสลิปเงินเดือนหรือเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนาม 8. สำเนาเอกสารหรือบัตรค่าราชการนะครับเจ้าที่ของรัฐหรือเอกสารอื่นใดที่ผู้รับรองใช้แสดงตนเพื่อใช้ยืนยันรายได้ผู้รับรองคนที่1นนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประธานชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้รับรองคนที่2ผู้อำนวยการเขตประหลัดเมืองนะครับพัฒนาหรือค่าราชการที่ประหลัดเมืองพัฒนามอบหมายให้ประหลัดเทศบาลหรือค่าราชการที่ประหลัดเทศบาลมอบหมายหมายให้นะครับ อันนี้เฉพาะอาเอกสารและบัตรค่าราชการนะครับเจ้าที่รัฐนะของเราเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานของเอกชนก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือเอกสารรับรองใช้เอกสารอย่างละหนึ่งฉบับและรับรองสำเนาถูกต้องนะครับอ๋อต้องเตรียมด้วยนะไอ้ข้อ8เนี่ยต้องเตรียมเอกสารรับรองด้วยนะว่าเป็นรับรองตัวตนนะครับแล้วก็ หนังสือรับรองเงินเดือนเนี่ยต้องใช้เอกาสารฉบับจริงเท่านั้นในการยืนยันนะครับเมื่อเอกสารพร้อมแล้วไปลงทะเบียนที่ไหนนะครับหลังจากผู้ปกครองเตรียมเอกสารลงทะเบียนพร้อมรับสำเนาถูกต้องแล้วให้นําเอกสารไปยื่นลงทะเบียนได้ที่พื้นที่แรกเกิดนะครับของผู้ปกครองที่อาศัยจริงไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครลงทะเบียนที่สำนักเขตเมืองพเเมืองพัทยาลงทะเบียนที่ศาลศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนที่องค์กรบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลวิธีการลงทะเบียนนะครับถ้าเคยลงทะเบียนแล้วไม่จําเป็นจะต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะจะได้รับโอนต่อเนื่องจนถึง6ปีกรณีไม่เคยลงทะเบียนนะครับต้องไปลงทะเบียนก่อนหรือเพิ่งคลอดบุตรหากเช็คคุณสมบัติแล้วว่าผ่านทุกข้อก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตามสถานที่รับลงทะเบียนที่เปิดรับนะครับมาดู ขั้นตอนการลงทะเบียนทําอย่างไรนะครับหผู้ปกครองยื่นเอกสารนะครับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนน้าหน่วยงานใกล้บ้าน2หน่วยงานรับลงทะเบียนตรวจสอบเอกสาร3หน่วยงานรับลงทะเบียนประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสิวัน4หากไม่มีผู้คัดคา้านเจ้าที่จะบันทึกข้อมูลเข้าระบบ5กรมกิจการเด็กและเยาวชนประมวลผลรายชื่อผู้มีสิทธิ์และส่งให้กรมบัญชีกลาง6กกรมบัญชีกลางส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ ให้กรมการปกครองเพื่อตรวจสอบสถานะรายบุคคล7กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้มีสิทธิ์นะครับปัจจุบันโอนเงินผ่านพรอมเพย์แกระทรวงสาธารณสุขติดตามประเมินผลพัฒนาการเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนไปนะครับเพราะฉนั้นผู้ปกครองเด็กนะครับจะได้รับเงินอุดหนุนนะเด็กแรกเกิด600บาทนะครับของออพอมอนะครับของพอมอจอนะครับ 600บาทบวกกับเงินส่งข้อบุตรในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา3339หรือ40ทางเลือกที่3ทางเลือกที่3มันจะได้แค่200นะครับสำหรับมาตรา33กับ39จะได้800รวมกันเป็น1,400บาทและได้รับถึง72งวดนะครับเจงวดคือ6ปีพอดีนะครับก็เท่ากับ1,800บาทต่อคนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ใครมีสิทธิ์นะครับใครมองเห็นแล้วว่ามีสิทธิ์แน่นอนนะครับไปยื่นขอลงทะเบียนได้เลยนะครับ